มาครับมาครับ คู่รักคู่แค้นนะครับระหว่าง วาย ทู เค กับ Onyx เจอกันเองอีกแล้ว เจอกันอีกแล้วว่าเลยบรรจงอุ้ย เฮ้ย ดิถุยดิถุยไปแล้ว ดิถุยลำไทยเก๊กใส่กองหลังอยู่นะฮะตอนนี้ดิถุยไป มีเราเสาปะวะน่ะ มีอยู่โอ้ตายเต็มหลอดไม่เป็นไร อุ้ยโอนิกได้เข้าเหมือนกันอพอลโลอ้าวไม่มีเหลาเสานี่หว่าน่ะ เหี้ยอีไม่เข้า อิมิลี่หมดหลอดไวจังวะโดนไฟดูดวะ ดิถุยได้เหลาเสาแล้วดิถุย บนโล่งละอ่อนบนโล่งบนโล่งเอ้าเบรกทำไมอะฮะ อะไรนี่ อะไรดิ เขาเบรกทำไมวะเมื่อกี้โล่งโจ้งเลยวิ่งไปอีได้เลยละมุดอีสวน สวน เก็บเหลาเสาไปว่าละมุด คือเซมมาด้วย ไปไปละมุด เอาดิถุยโดนยกตายแน่นอนนะบาลานยกแรง บาลานยังไม่ตายอีกเฮียคนเหนียวแน่นน่ะ ไปทูเคเย็ดเป็ดล้วงโอ้โหไปเหล่าบนฟรีเลยเพื่อนล้วงให้แล้วไปเหล่าบนยาวเลย มีรอยไทยมาอีระวังคิวเออเป๊ะจัด ดิถุยอี ไม่มีเหล่าเสานี่หว่า เข้าอยู่เข้านิดหน่อย อ้าวละมุดเหล่าปียาวๆเหล่าปียาวๆเหล่าปียาวๆจะวิ่งชนจะวิ่งชน เดี๋ยว วาย ทู เคนำเยอะว่ะ วาย ทู เค เอาจ้า เอาขวัญฟ้าโดนเฉยถือดูดมามอบเลย อุ้ย อีไม่แม่นนะอีไม่แม่นอย่างนี้ต้องดูสเตย์กันบ่อยๆนะอีส่วนดับยกกันไม่แม่นนะอย่างเงี้ยเอามั่วเลยอย่างนี้เอา มิลี่ อยู่ไปวิ่งหามานาไป ฝันฟ้าหน้าดำวิ่งไป อี อุ้ยโอนิกตาโคตรดี เมาวันนี้ไม่ค่อยไม่ค่อยอยากพากอะไรเลยกูพูดไม่ค่อยออกวันนี้ตายไหมเว้ยวันนี้กูตายไหม ไม่ไม่ค่อยโฟล์ไม่ค่อยไหลไม่ค่อยลื่นอ่ะ ไม่ค่อยชื่นมื่นเลยวันนี้ นี่เบลมานาเก็บไว้ใช้วอร์น่าเหรอครับยังไงอุ้ยสวย ตายประตูเขามีโลกันอี เมจิกถ้ามันทำเป็นแบบ dark นะเว้ยแบบเจาะโลกันอีอ่ะคนจะเล่นเยอะมากเลยนะเว้ยทีมงานฝากพิจารณาด้วยนะ เมจิกอ่ะคนจะเล่นเยอะมากเลยเพราะ status มันดีถ้ามันทำเป็นแบบเจาะโลกันอีนะมึงโคตรโกงเมจิกเนี่ยกว้างด้วยอะไรด้วยอ่ะ สมมุติแมวอ้วนไปอีกแล้วฮะ โดนคิวตาย ติดถุยมานาเด้งแน่นอน โอ้โหหักไม่ตายตัวนี้หักเบาวิ่งชนอะ วิ่งชนเขามานาเต็มเฉย ยังกดกันไม่ลงนะฮะสองทีมนี้ ลอยไทยโดนดูดฮะนี่ไงติดขอบดีนักติดขอบขอบชิดดีนัก อิมิลี่เต็มรอด เอวกระโดดแมนเต็มอยู่แล้วไม่ต้องขอบคุณจ้าตายฟรีจ้าเขาบอก สุกแย้มไปแล้ว ละองลงอ่อนละองลงอ่อนมีไปทุบตกอะไรตกหมดเลยเอ้าดูตกทุบตก เอ้าไม่ไปอีเสาวะ เออ เออ มีเพื่อนเล่นบ่อยอยู่แล้ว เอ้านี่นี่บิวทำอะไรนี่นี่บิว ให้เพื่อนมาดูดให้เพื่อนมาดูดเออเอาไม่บางไอ้เหี้ยตัวนี้ถึกเฉยใส่กันนานอย่างนี้ไปดูแล้ว ปั่นฟ้าเต็มล้อด ไทรอยไทรอยอีมิลี่ เอาอีมิลี่หมดหลอดมาตั้งแต่เมื่อไหร่วะน่ะ เมาอ่ะจับกล้องไม่ถูกแล้ววันนี้ไม่รู้จะดูทางลงทางไหนละ และ เอลผิวจัดเอลผิวจัดอีมิลี่เอลเธอเด้ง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  โดนยกมันอ่ะเรียบร้อยไม่คิวไม่อะไรเลยขวานฟ้าไอ้ศาสตร์โดนดูดหลายรอบแล้วเนี่ย โดนยกวิ่งเข้าหาดูดกันหมด อิมิลี่เขาผิวจังวะเข้าได้หลายรอบจังวะไอ้เหี้ยโหนิกนี้ สุดแย้มยังไงสุดแย้มบนบนโล่งบนโล่งบนโล่งระวังโดนยก อ้าวอย่างนี้ขวัญฟ้าได้เข้าแน่นอนอี นี่เบลเมจิกเปิดเต่าแม่งเลยระเบิดแน่เต่าระเบิดแน่เมจิกแม่งแรง เหล่าเลยไม่มีคนไม่มีคนตามก็เหล่าเลยเออเอ้าทำไมปล่อยให้เหล่าอ่ะ วิ่งต่อวิ่งต่อ หลุดตำแหน่งแล้วเนี่ยตัวดูดเนี่ย มาวิ่งตามอย่างนี้ต้องให้เพื่อนวิ่งตามนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยไหลเข้ามารัวๆเลยถ้าตัวเองวิ่งตามอย่างเงี้ย เรียกซุปเปอร์เกมหลอนคิวเลยครับ นี่ไงนี่ไงเดินวนดีนักไอ้ตัดงัดแม่งเลยคนอีกบอก สุดแย้มเต็มล้อ อุ้ย วาจุคงลงเค วาจุคงลงเคนำเยอะเลยนะฮะตอนนี้แต่ก็ยังเปิดเสาของออนิกไม่ได้นะครับ กูเลื่อนกล้องแบบเมาๆหน่อยเอาวันนี้นะ อย่าถือสากันนะ สุกแยมเต็มหลอดฮะไม่อีวะ อ๋อ ระวังโดนยกนะน่ะอ๋อไม่ใช่ดาบยก นักแข่งนั่นแหละตัวเนี้ยกูรู้เลยเนี่ย ตัวเนี้ยนักแข่งสุกแย้มเนี่ย นักแข่ง มีค่าตัวรายชั่วโมง เฮ้ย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 เมจิกเหลาฟรีเฮ้ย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  เจดูดหมดเลย เขาไม่ใช่ดูดนี่ว่ะเหี้ยอะไรวะ เหี้ยอัดคลิปบออยู่ใครมาซื้อเอ็มเลยวะเนี่ย เดี๋ยวเดวิลล้วงดูดกลับครับ Purple X ไม่ให้กลับฮะ โอนิกยังทันอยู่นะตอนนี้ยังพลิกได้อยู่นะ ทำ damage กันหน่อยทำ damage กันหน่อย เจ็ดเป็นหกว่ะ ตอนแรกไม่รู้ว่ามีเนี่ยพอโดนเท่านั้นแหละ อืม เอ้า <laughs> ไอ้เหี้ยวิ่งมาจะทำให้เขาหล่อนคิวสรุปตัวเองหล่อนคิวเองไอ้เหี้ยรักนะ ตาย โอ้นี่ damage แผ่วแล้วอ่ะ เฮ้ยต้องรอดูรอยไทยนะรอยไทยเต็มหลอดนะจะพลิกเกมได้หรือเปล่า จีนี่เบลเปิดกลางต่อเลยแตกด้วย รอยไทยเต็มหลอดทำยังไงดิทุยเต็มหลอดเอาแล้วไม่ได้ไปแล้วรอยไทยมึงใช้มานากันหมดแล้วอย่างเงี้ย รอยไทยเรียบร้อย พยายามจะวิ่งออกนะเมื่อกี้กูรู้จะไปทำ damage ไง พยายามจะวิ่งออกไปทำ damage เอาวิ่งเข้าไปโดนอีอีกเอา ไม่ตาย ชัยชนะน่าจะเป็นของ วาย ทู เค นะนำขาดเลยเหลือนาทีกว่าละ ลอยไทยเต็มหลอดเอายังไงลอยไทย ตายอีกแล้วครับลอยไทยหลอด สุกแย้มนักแข่งดูตรงรู้เลยการเล่นแบบนี้นักแข่ง แต่เป็นสายที่เขาไม่ถนัดนักแข่งคนนี้ปกติเล่นนินจา ตายไปดิ เกิดทันอยู่ สุดท้ายโถมได้หรือเปล่าโอนิกไม่มีมานากันด้วยลอยไทยเต็มรอดหมดรอด ฝั่งฟ้าหน้าดง นี่ตัวผิวตัวผิวเอลเด้งเอลเด้งตัวนี้ตัวเอลเด้งตัวผิวไปแล้วไปแล้วอิมิลี่ตัวผิวนี่เอลเด้งเลยอย่างนี้เอลเฮ้ยไอ้เหี้ยไปได้ไงอ่ะโคตรงงอ่ะยังงงยังไงวะไปได้ยังงงยังไงวะผิวจ้า นี่หมด ไหนวะนักแข่งเกิดยังว่ามานาเต็มมาขนาดแล้ววะ เกิดไม่ทันแล้วฆ่าแม่งหมดเลย ไปมินี่เบลได้อีเสาอยู่ลง อ้าวเรียบร้อยได้อีกสองทีเอาไม่อีไว้เหี้ย เรียบร้อยครับสุกแย้มนักแข่งล่อไปห้าล้านดิจุยเจ็ดล้าน